ช่วยยาโยด้วยนะคะ ยาโยไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆ
ใจเย็นก่อนสิ เกิดอะไรขึ้น
อะไรอะยาโย นี่จะทำอะไร
อย่า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ รู้แต่ว่ายาโยโทรมาบอกว่าเกิดเรื่องแล้วก็ขอให้ฉันไปหาที่ค่าย แล้วก็บอกว่าส่ง location มาแล้วแต่ก็ตัดสายไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพิมแพรนี่ฉันยังไม่เข้าใจเลยนะว่ายาโยเป็นอะไรแล้วทำไมยาโยต้องโทรหาแกแทนที่โทรหาตำรวจ
แล้วถ้าเธอรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยเธอก็กดนี่โทรหาฉันแล้วก็ตรงนี้ส่ง location ไม่มองฉันแบบนั้นล่ะ
ก็ฉันกำลังสงสัยไงว่าตกลงอ่ะแกทำอาชีพอะไร
แกถามแปลกๆฉันก็เป็นหมอไง
หรอฉันคิดว่าแกรับอาชีพเสริมเป็นนางฟ้าซะอีกคนอะไรจะดีกับคนอื่นเบอร์นั้น
อืมเอาเถอะนะรีบไปเถอะฉันเป็นห่วงยาโยกับนาเนื้อ
ไปสิ
ไป
เจ้าเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาจากไหน หรือเจ้ากำลังจะส่งข้อมูลสภาพความเป็นอยู่ของหมู่บ้านเราให้คนภายนอกได้รับรู้
ทำไมเหรอหัวหน้า มันก็แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งอะ ทำไมหัวหน้าต้องหวาดระแวงกับแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ด้วยหรือว่า หัวหน้ากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับหมู่บ้านของชนเผ่าเราอยู่
ก้าวร้าวสามหาว ไม่เคารพข้าจะเป็นหัวหน้าชนเผ่าบอกมาดีๆนะยาโย เจ้าเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาจากไหน และกำลังจะโทรหาใคร
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด และโทรศัพท์เครื่องนี้ ก็ไม่ควรเป็นข้อห้ามของชนเผ่าเราด้วย มันไม่ควรเป็นความผิดใดๆของชนเผ่าเราเลย
หุบปากนะยาโย ข้าเป็นถึงหัวหน้าชนเผ่า ข้าต้องรักษากฎ ไม่มีใครเลี่ยงกฎนี้ไม่ได้ เจ้า จะต้องถูกลงโทษ และไอ้หนุ่มเอวานั่น จะต้องถูกล้างบาปด้วยการเผาให้สิ้นชีวิต
ฉันเหนื่อยแล้วอะ นี่แก ไอ้ลำพังไปช่วยยาโยอะฉันพอเข้าใจนะแต่ที่แกแบกยาใส่กระเป๋าแกใส่กระเป๋าฉันเนี่ยเพื่อไปช่วยคนในชนเผ่าด้วยแกคิดอะไรของแก
แก แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงฉันยังคุยกับยาโยไม่รู้เรื่องเลยแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าที่นั่นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สายมันตัดไปก่อนฉันก็ต้องขนของที่มีทั้งหมดเนี่ยไปที่นั่นก่อนสิ
เออ
ฉันเป็นหมอนะแกฉันต้องช่วยคน
เออฉันขอพักแป๊บนึงนะ นี่แก แกคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับยาโยกันแน่
ฉันชักจะเป็นห่วงยาโยขึ้นแล้วสิ ไปแกไปต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแกนี่ฉันเพิ่งได้พักเองนะแก นี่เพื่อนนะไม่ใช่ลูกหาบ
ก็เพื่อนไง
แม่นางฟ้านางสวรรค์ที่พึ่งคนยากแต่ลำบากฉันเนี่ย เฮ้ย เอ้ย อะไรเนี่ยแกนี่แกทำแบบนี้ทำไมฉันกลัวนะ
แกเงียบๆสิเงียบ
จะให้ฉันเงียบได้ไงแกทำอะไรเนี่ย
ๆฉันบอกให้เงียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แก เฮ้ยแกมานี่เลย
หลอกกูซะหักเลย
คนหรือผีอะแก
โอ้ สวยงามมากมาก
ฉันว่าคนนะแก
ลุงอย่ามาทะลึ่งนะ
ทำร้ายผู้สูงวัย เป็นเวร เป็นกรรม เป็นบาป
ลุงตามพวกเรามาทำไมต้องการอะไร
ไม่ได้ตาม รู้หน้า ไม่รู้ใจ รู้ใจ ก็ไม่รู้จริง อย่าตัดสินใครง่ายๆสิ
นี่ลุงพูดอะไรของลุงเนี่ย จะตอบได้ยังว่าตามพวกเรามาทำไมต้องการอะไรกันแน่ลุงแก่แล้วนะแล้วก็ถึงพวกเราสองคนจะเป็นผู้หญิงอะพวกเราก็สู้นะ
อืมไม่ได้คิดที่จะตามแต่จะมาช่วย เดี๋ยวจะหลงป่าเอา
ลุง ลุงรู้ได้ไงว่าพวกเรากำลังไปไหน
I know baby I know
แกว่าลุงเขาไหวไหม
สวยงามมาก
เฮ้ย ไอที โจรป่าหรือเปล่าวะ กลับเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวอาจจะไม่ใช่ก็ได้
แล้วแกจะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่
ก็เข้าไปถามดูสิวะ
คุณท่านมันมีปืนนะเจ้าคะ
นั่นนั่นไงเวลาไอ้ที่ไปเร็วเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หนีไม่ทันแล้ววะ
จะไปไหน
ฉันจะไปทางนู้น พวกนายเป็นใคร พวกเราสองคน ไม่มีอะไรพวกนายปล้นหรอกนะ
ฉันต่างหากที่จะถามแก ว่าแกเป็นใคร เข้ามาในพื้นที่นี้ทำไม
เออ คือแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวพวกพี่ๆเนี่ยใจเย็นๆกันก่อนนะจ๊ะ นี่นี่นี่มือสองมือไม่มีปืนด้วย <laughs> คือฉันสองคนเนี่ย จะมาตามหาคนที่ชื่อเอวะ รู้จักไหมจ๊ะ คนที่ชื่อเอวะ
จับมัน
โอ้ยนั่น เออต้องอย่างนั้นพูดได้นั่น
หัวหน้า ถึงขั้นจะเผาเขาเลยเหรอ หัวหน้าปล่อยเอวะนะฉันขอร้องอะ
เงียบแล้วนะ
ไม่เป็นไรอาโย ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด ข้าไม่กลัวหรอก
เออดีเว้ย เดี๋ยวเจ้าได้ตายสมใจแน่ ข้าจะเผาเจ้าให้เกรียมไปเลย
หัวหน้าทำไมหัวหน้าทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
กฎก็ต้องเป็นกฎเว้ย ไม่มีใครละเมิดกฎของชนเผ่าเราได้
ปล่อย เอวะ หัวหน้าปล่อยเขาไปเถอะนะ ฉันขอร้องอะ
พอเถอะเจ้าอ่ะ ส่วนเจ้านะยาอยู่ อย่าคิดนะว่าข้าจะละเว้นเจ้า เฮ้ย นั่นใครวะน่ะ
มันตามหาไอ้เอวะครับหัวหน้า
ไอ้ วัดนั่นนั่น
เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยแค่นี้ถึงก็ต้องบูชายันกันเลยเหรอ
ฉันขอโทษพวกนายจริงๆอะ ฉันขอโทษ
ไงมันก็ต้องตาย
ฉันขอโทษนะ หัวหน้า หัวหน้าอย่าทำอะไรพวกเขาเลยนะฉันขอร้องอะพวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย ถ้าจะทำโทษทำฉันคนเดียวนะ
พอเจ้าอะ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับข้า